สวัสดีค่ะพบกับรายการบ้านเลขที่111นะคะดิฉันจริยาเกษวรรณก็เป็นผู้รับดำเนินรายการร่วมกับอาจารย์สุชาจุลเพชรเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่อง การฟอร์มคณะรัฐมนตรีของนายกหญิงยิ่งลักษณ์หนึ่ง อาจารย์คิดว่าจะเป็นเช่นไรคะ
ช่วงนี้ ต้องหลังจากประชุมเปิดประชุมรัฐสภาแล้ว
ค่ะ
และโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแล้ว
ค่ะ
ไอ้หน้าตาของคณะรัฐมนตรี เราจะเห็น
ค่ะ
ว่ามีใครบ้าง
ค่ะ
ตามที่ติดตามดูในช่วงนี้นะครับ ให้คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีนะก็ดูคนคุ้นๆคนเก่าๆแล้วก็
ค่ะ
เคยเห็นฝีไม้ลายมือกันมาบ้างแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะ กระทรวงที่เกี่ยวข้องกระทรวงการคลัง
ค่ะ
กระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกระทรวง
กลาโหม
กลาโหมเนี่ยยังไม่รู้เลย
ยังมอง
ยังมองไม่ออก
ค่ะ
แต่โดยรวมแล้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งไอ้ กระทรวงที่แบ่งให้กับ พรรคร่วมรัฐบาล
พรรคร่วมค่ะ
และก็กระทรวงที่ พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบเอง ผมว่าหน้าตาไม่เลวหรอก
ค่ะ ค่ะ
ออกมา
ก็คือประชาชนรอคอยค่ะ
ครับ
ค่ะสิบกว่าวันนี้รู้สึกว่านาน
นานหน้าตาไม่เลวที่ว่าหน้าตาไม่เลวก็เป็นบุคคลที่รับได้ที่พอรับได้แล้วก็
ค่ะนาน ค่ะ ค่ะ
มีความเข้าใจในนโยบาย และทำงานเป็น
ค่ะ
เชื่อว่าทำงานได้
ค่ะ
อย่างน้อยนะครับ พรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
คนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี ต้องเคยพิสูจน์ฝีมือในด้านบริหารมาแล้ว
ฝีมือมาแล้ว แล้วเข้าใจนโยบาย
เข้าใจนโยบายแล้วก็เคยบริหารในหานระดับหานใหญ่มา
ค่ะ
แล้วก็คือมีฝีมือ พิสูจน์ได้แล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่า ไม่เหมือนกับบางพรรคนะครับ
ค่ะ
การเป็นรัฐมนตรีมันก็ยึดหลัก3อย่างบางพรรค
ค่ะ
หนึ่งเพิ่มพรรษา
อ๋อคือว่ามี
พรรษานี่หมาย
พรรษาทางการเมืองมาก
พรรษาทางการเมือง
ก็ได้รับ
ได้สมัยหลายสมัยไม่ได้รับนะหลายสมัยอย่างเดียว
ได้รับ
เพิ่มพรรษา
อืม
สองก็เข้าหาผู้ใหญ่
ค่ะ
หมายความว่า เช้าวันหนึ่งนะ รุ่งขึ้นมานะ
ค่ะ
ก็ไปบ้านเลขาธิการพรรค ท่านมีอะไรจะเรียกใช้ผมบ้าง ออกจากบ้านเลขาธิการพรรคก็ไปบ้านหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ผมรู้จักคนหนึ่งอ่ะใช้หลักนี้ได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะ เห็นไหมครับ
ค่ะ
นั่นพรรคการเมืองอื่นนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอให้คุณมีพรรษา หมายความว่า คือเหมือนกับ เกณฑ์ทหารนะ หยิบ เดินเข้าแถวกันไป
ค่ะ
ถ้าเป็นพระก็หมายความว่าเขาต้องรอให้ พวกพรรษาเก่าๆมรณภาพไปก่อนพวกนี้ขึ้นมาเป็น นี่คือพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องมีฝีมือหรอกพรรษาพร้อม
ค่ะ ค่ะ
มามีพรรษาถึงก็ได้เป็นแล้ว
ค่ะ มีการผลประโยชน์ตอบแทนกันไหม
ไม่มัน ไม่มีไม่ถ้าประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าจ่ายก็ดังคราวที่แล้วจ่าย80 ล้านเอาคนนอกมาดัง
ค่ะ
เพราะคนที่รอคิวอยู่เนี่ยบอกเลยมารัดคิว มาจ่ายเป็น80 ล้านรัดคิว
ค่ะ
ผมไม่มีกี่สิบร้อยปี500 ปีผมก็จึงหาเงินได้แค่นั้นน่าสงสารนะครับ ไม่ต้องมีฝีมืออะไรขอให้ เพิ่มมีปัญหา
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่สนับสนุนหัวหน้าพรรคเห็นด้วยจบ
ค่ะ
น่าเป็น
หัวหน้าพรรคเห็นด้วยนี่ก็
แล้วเป็นแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นแล้วอย่าสร้างความรำคาญให้กับพรรค คืออยู่เฉยๆครับ
ค่ะ
แล้วอย่าไปเหยียบปลากระป๋องอะไรอย่าไปเหยียบไอ้บาดเท้านะครับ
ค่ะ
อย่าไปทำอะไรมันที่สุ่มเสี่ยง
อย่าไปเหยียบตาปลาอะไรเข้า
ไม่ใช่จะทำอะไรที่เขาจับได้ ชัดๆว่าทุจริตนะ
อ๋อ
พรรคต้องรักษาหน้าตาพรรคไว้ก่อนว่าเป็นพรรคที่บริสุทธิ์
ค่ะ
ก็ต้องปลดออกไป
เออก็คณะรัฐมนตรีก็คือเป็นการเพิ่มพรรษา อ่า
ปัญหา
พบ
เพิ่มปัญหาเข้าหาผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ่อยๆหัวหน้าพรรคเห็นชอบ
เอาใจหัวหน้าพรรคได้เป็นแล้ว
ครบ
ฝีมือไม่จำเป็น
อ่า
ทำได้ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ค่ะ
แล้วก็นั่งเป็นพระอันดับอยู่งั้นอ่ะ
ค่ะ
จนโน้นอ่ะ
เป็นเกียรติกับวงตระกูล
นั่นเป็นเกียรติอยู่แล้วพวกนี้เขาถือว่าก็คือเหมือนราชการน่ะเขาถือเหมือนปฏิบัติราชการความจริงไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมคัดค้านเสมออย่าไปเรียกนักการเมืองเป็นข้าราชการการเมือง
อืม
มันเป็นข้าราชการไปไม่ได้ ในเมื่อคุณมาจากการเลือกตั้งของประชาชนคุณเป็นข้าราชการเลยจะไป ปกครองใครคุณไปทำอะไรใคร เพราะประชาชนเจ้านายคุณนะคุณเป็นข้าราชการแล้วไปบังคับบัญชาใครผมถามนี่ ไม่ใช่
ค่ะค่ะ
คุณเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนไปบังคับบัญชาข้าราชการประจำ ไม่ใช่คุณไปเป็นข้าราชการการเมืองเองแล้วก็ใส่สายสะพายเบิ่มแล้วมาถึงขู่ชาวบ้านต้องไหว้คุณมันอะไรวะ
ก็
คนเจ้านายคุณน่ะเป็นผู้มอบหมายคุณไปทำงานแล้วมาไหว้คุณเมื่อคุณกลับมามันไม่ใช่คุณเข้าใจผิดหมดคุณถูกหลอก
เขาเรียกอะไร
ในประเทศอเมริกาประธานาธิบดีก็ไม่มีชุดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่มีชุดราชการนะ
ค่ะ
เพราะเขารู้จักตัวเองเขาไม่ใช่ราชการ
เป็นตัวแทนประชาชน
เดี๋ยวนี้ เขาเป็นลูกจ้างประชาชนมอบหมายเขาไปทำงานแทน เดี๋ยวนี้สมาชิกอบต.ก็แต่งชุดราชการนะเมืองไทยมันเป็นอะไรอ่ะเนี่ย
ค่ะ เครื่องแบบ
ไม่ใช่มันไม่ได้คุณไปแต่งเครื่องแบบได้ยังไงคุณไม่ใช่ข้าราชการ คุณไปแต่งเครื่องแบบได้แปลกไปจากประชาชนได้ไงประชาชนเลือกคุณมา ประชาชนแต่งตัวอย่างไรคุณก็แต่งอย่างนั้น ประธานาธิบดีโอบามาเห็นไหม
ค่ะ
คุณก็เห็นแค่แต่งชุดข้าราชการไหม ไม่มีประเทศไหนมีหรอก มีแต่ประเทศไทยเนี่ยครับ ซึ่งอ้างว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยแบบไหน คนที่เลือกคุณมามีอำนาจเต็มตัวเลือกคุณมาแล้วให้คุณไปเป็นนายเขาก็ต้องคลานเข้าหาคุณมีที่ประเทศไหนบ้าง มันอะไรล่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับ รัฐมนตรีของพรรคพวกนี้ก็คือเป็นขุนนางสมัยใหม่นั่นเองมันเป็นข้าราชการการเมืองเขามาเป็นขุนนาง
ค่ะ
เป็นพระยายุคใหม่ที่ไปปกครองคุณใครล่ะครับพระยาบ้าบออะไรที่ต้องให้ ชาวบ้านมาเลือกคุณล่ะ มันผิด
ค่ะ
มันกลับหัวกลับหางหมด นี่แหละเป็นวัฒนธรรมที่เขาปลูกฝังไว้เพื่อไม่ให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย รัฐบาล คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ก้าวพ้นยุคนั้นมาแล้ว ก้าวพ้นยุคพระยายุคขุนนางแล้ว คุณต้องทำงานได้ผลนะ
ค่ะ
ในโลกยุคปัจจุบัน
มีความสามารถ
โลกยุคแห่งการแข่งขันนะครับ
ค่ะค่ะ
คนที่อยากเป็นรัฐมนตรี ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ผมขอเตือนเลย
ค่ะ
ถ้าไม่อยากฆ่าตัวตายอย่าเป็น ถ้าคุณไม่มีความสามารถ
ค่ะ
ในการทำงานคุณอย่าเป็นเด็ดขาด เป็นแล้วคุณถูกปลดไม่เกิน3 เดือน ไม่เกิน3 เดือน6 เดือนคุณถูกปลดแน่ แล้วถ้าคุณนะครับ จะเป็นรัฐมนตรีเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ แค่คิดว่า เข้าไปถึงให้ข้าราชการยอมรับเขาไม่ยอมรับหรอกครับ คุณต้องมีวัยวุฒิและคุณวุฒิสูงกว่าราชการจริงๆเขาจึงยอมรับ แต่ของประชาธิปัตย์ไม่ต้อง
ค่ะ
เพราะ มีคนหนุนหลังและพยายามโปรโมทว่าพรรคนี้ซื่อสัตย์สุจริตพรรคนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าคนที่พรรคนี้เลือกมาเป็นรัฐมนตรีแล้วย่อมเป็นคนดี
อ่า
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ทั้งที่ ไม่ได้เรื่องเลย
ค่ะ ท่านที่มาเป็นคณะรัฐมนตรีชุดนี้ต้องเหนื่อยละ
นอกจากเหนื่อยแล้วถ้าไม่มีผลงานก็ปลดทิ้ง
ค่ะ
ปลดทิ้งแล้วอย่าคิดว่าคุณจะกลับมาได้เหมือนพรรคอื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณถูกปลดทิ้งจากการเป็นรัฐมนตรีคุณไม่มีสิทธิ์กลับ
ค่ะ
ถูกปลดทิ้งเพราะคุณทำงานไม่เป็นไม่มีผลงานคุณก็ถูกปลดตลอดกาล
ค่ะ
หรือทำงานแล้วทำงานแบบเห็นแก่ตัวแล้ว เข้ากับคนอื่นไม่ได้คุณก็ถูกปลดตลอดกาล
เพราะว่าช่วงนี้ประชาชนจับตา มอง การทำงานของรัฐมนตรีทุกท่านแน่นอน
คือรัฐมนตรียังไม่ได้ทำเขายังดูหน้ารัฐมนตรีก่อนดูว่ามีฝีมือขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
คนที่เคยทำงานกับรัฐบาลทักษิณเป็นตัวอย่างแล้ว ถ้าคุณถูกปลดออกนะ คุณมีทางเดียวถ้าอยากเป็นรัฐมนตรีต้องไปตั้งพรรคใหม่กลับมา
อืม
และถ้าเข้าตั้งพรรคใหม่มาแข่งในยุคที่มีพรรคของท่านบรมทักษิณคุณก็ไม่ได้รับเลือกตั้ง เราก็เห็นกันมีตัวอย่างให้เห็นไหม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดให้ดีนะครับ คิดไม่ใจคิดว่าเอ้ย ถึงโอกาสมาถึงแล้วเป็นรัฐมนตรีดีกว่าอย่านะ
ค่ะจะเพิ่มพรรษาให้กับตัวเอง
รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ดีกว่าอย่าคิดฆ่าตัวตาย
อ่า คิดจะเพิ่มพรรษาให้กับตัวเอง
แม่ปัญหาคุณต้องหลายสมัย
ค่ะ
คุณต้องมีเป็นสสอีกหลายสมัย
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่สมัยแรกสองสมัยคุณจะกระโดดเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เด็ดขาดนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย
ค่ะ
แล้วไม่มีผลงานก็ปลดทันที
ค่ะ
นี่คือรัฐบาล ยิ่งลักษณ์
ก็นี่ค่ะประชาชนก็ เฝ้ารอ ว่า
ประชาชนเนี่ยเฝ้ารออยู่แล้ว
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือ แต่ละกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
คุณไปทำตามนโยบายได้ไหม ไม่ใช่เพิ่งเป็นสสสสควรรู้ห้าอย่าง
ควรรู้ห้าอย่าง
ห้าอย่างสสเก่ามันรู้สาม
เอาเหรอคะ
สสตามวัฒนธรรมเก่าตามวัฒนธรรมการเมืองเก่าๆตั้งแต่กี่สิบปีมาแล้วจนถึงวันนี้มันรู้สามเรื่อง
ค่ะ
หนึ่งเรื่องหาตำแหน่ง
หาตำแหน่ง
หาตำแหน่งให้ตัวเอง สองอวดเบ่งว่าเป็นสส สามหาเงิน แค่นั้น
อืม เพื่อเป็นฐานในการหาเสียง
ก็มันอยู่แค่นั้นน่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้คิดอะไรมากไม่มีโครงการอะไรนี่เป็นอยู่แค่นั้น
ค่ะ
โอ้ได้มีตำแหน่งเป็นสสพอเป็นสสอยากเป็นกรรมาธิการเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นอะไรเป็นตำแหน่งการเมือง
ค่ะ
หรือไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรี หาตำแหน่ง
ค่ะ
แล้วก็อวดเบ่งอวดเก่งก็ไปทำไม
ค่ะ
อย่าให้มีการถ่ายทอดอะพูดไม่เป็นสับปะรดก็พูดเพื่อจะโชว์ตัวเอง
ค่ะ
ให้คนรู้ว่าฉันนี่เก่ง
ค่ะ
แต่ก็ใช้ความเก่งความมีชื่อเสียงเนี่ยไปหาเงิน
ค่ะ
นี่คือสสเก่าสสที่ประชาชนไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยเหมือนวันนี้วันนี้นะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับ
ค่ะแล้วสสใหม่ล่ะคะ
สสใหม่ก็ควรรู้หนึ่งควรรู้นโยบายพรรค
อ๋อใช่แล้ว
ถ้าคุณไม่รู้นโยบายพรรคเลยคุณอย่ามาเป็นสส
แล้วไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะ ต้องทำความเข้าใจ
รู้นโยบายพรรค
ค่ะ
รู้กฎหมายสอง
อืมรู้กฎหมายอีก
กฎหมายรัฐธรรมนูญคุณต้องรู้
ค่ะ
สามรู้ปัญหาชาวบ้าน สี่รู้งบประมาณของประเทศ
งบประมาณของประเทศนะ
งบประมาณ
ห้า
หน่วยอะไรที่คุณจะไป
ที่จะไปเป็น
จะ พัฒนาคุณอะไรคุณอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าคุณต้องรู้ว่ากระทรวงไหนเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างแล้วก็ต้องรู้งานของกระทรวง
ค่ะ
กระทรวงก็มีงานก็ทำอะไรข้าราชการเป็นยังไง บางคนเนี่ยไม่รู้จักตัวเองอ่ะคิดว่ามาประชาชนเลือกตั้งแล้วจะ
เอา ให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำไม่ได้เหรอฮะ
อะไร
เราเป็นสสเป็นเจ้ากระทรวงแล้วก็
ไม่ใช่สสไม่ใช่เจ้ากระทรวงแต่สสนะเวลาประชาชนมาติดต่อปัญหาอะไรจะให้ช่วยเหลืออะไรถ้าไม่รู้เลยว่างานในกระทรวงอยู่ไหนแล้วไปทำอะไร
อ่า
ในพื้นที่เดือดร้อนเนี่ยจะไปหาของบประมาณขอจากไหนตัวเองไม่รู้ประมาณแล้วประมาณเลย
เนี่ย
คือต้องรู้อันนี้ปัญหาความรู้พื้นฐานแค่นี้ควรรู้ ไม่รู้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วสสยุคใหม่ควรรู้ไม่รู้ต้องเรียน
ต้องหาความรู้ให้
มาต้องหาความรู้รัฐธรรมนูญกฎหมายไม่รู้ต้องรู้รัฐธรรมนูญ
สสเก่าแค่รู้ว่าหาตำแหน่งให้ตัวเองอวดเบง
หอดเบ่งแล้วก็หาเงิน
หาเงิน
พอ
แต่สสใหม่นี่งานเยอะเลย
งานเยอะ
ก็นู่นเลยต้องรู้นโยบายของพรรค
นโยบายต้องรู้
รู้กฎหมาย
รู้กฎหมายต้องรู้
แล้วก็รู้ปัญหาของชาวบ้าน
ปัญหาชาวบ้านต้องรู้
ต้องแก้ให้ถูก
ต้องแก้
แก้ให้ถูกที่คันแล้วก็งบประมาณของ
งบประมาณต้องรู้แต่ละปีต้องรู้ว่าจัดสรรอย่างไรและคุณอภิปรายได้ไง
แล้วก็ ฮะ ฮะ
ก็คุณไปทำหน้าที่เนี่ย ตรวจสอบการใช้งบประมาณ
ฮะ รู้งานของกระทรวง
แล้วกระทรวงต่างๆบริหารทำงานยังไง ถ้าคุณไม่รู้ได้ไงต้องรู้ แค่นี้พอแล้วอย่าไปรู้มากกว่านี้
บางทีเห็นชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรก็ให้สสเนี่ย พาเข้ามากรุงเทพเพื่อไป นี่อะไรเขาเรียกอะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของ
แต่ระยะหลังนี่ไม่ต้องละไม่ต้องมาเพราะว่า
ค่ะ
ชาวบ้านก็มีองค์กรจัดตั้งอะไรเยอะแยะ
อืม
ดีแล้วต่อไปนี้
ค่ะ ก็ที่นี่ก็คือก็
ในรัฐบาล ยิ่งลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
เขายิงตรงเลย ไม่ผ่านระบบต่างๆก็ไปถึงหมู่บ้านเลย งบประมาณเลยถึงหมู่บ้าน
ประเภทเงินกองทุน
ทุกอย่างอ่ะเขายิงใช้วิธีการตรงใช้หมู่บ้านเป็นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นี่จะถึงประชาชนโดยตรง
ก็บริหารโดยประชาชนกันเอง
บริหารโดยประชาชนเอง
ค่ะก็ตั้งกันมาว่า คือบ้านใครก็รู้ปัญหาของตัวเองใช่ไหมก็จะได้ให้ประชาชนนั้นนะแก้ไขปัญหากันเอง
ครับ
แล้วช่วงนี้นะคะที่ว่ามีการ ทูตทั้งหลายแหล่นะคะที่เดินทางเข้าพบคุณยิ่งลักษณ์ มันมีนัยยะทางการเมืองอย่างไรคะท่านอาจารย์
ไอ้ ต่างชาติเนี่ยเขาคิดว่า เมืองไทยเนี่ยเดินหน้าแล้ว
ค่ะ
เห็นผลการเลือกตั้งเห็น สถานการณ์บรรยากาศในวันเลือกตั้งเนี่ยเขาดีใจแล้วว่า
ค่ะ
จบลงได้ดีแล้วการที่พรรคเพื่อไทยได้265มันไม่มีปัญหาการเมืองใดๆแล้วมันเดินหน้าได้แล้ว
ค่ะ
ถ้ายึด กฎเกณฑ์กติการะบอบประชาธิปไตยมันต้องเดินหน้า
ค่ะ
อย่างเดียว
ค่ะ
คือนี้เขาจัดตั้งรัฐบาล ที่เขาเข้ามาคุยก็อาจจะ เขาอยากรู้ทิศทางของรัฐบาลนี้ว่าจะไปยังไงมายังไง
ค่ะ
จะบริหารประเทศไปในทิศทางไหนเนี่ยเขาวิเคราะห์กันแล้วก็มาเป็นมิตรอ่ะ
ค่ะ
สัมพันธ์ฉันมิตรเพราะเขาถือว่าอย่างไรก็คุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายก
ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าต่างชาติเนี่ยเขานั่งดูอยู่ทุกประเทศตอนนี้เขานั่งดูว่า
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกหรือไม่ แต่เขาเชื่อว่าได้เป็นแน่นอน
ค่ะ
เขาคิดว่าไม่มีใครบ้าที่จะมาขัดขวางไม่ก็เป็นหรอก
อืม
เพราะถ้าคุณยิ่งลักษณ์ ถูกตัดสิทธิ์อะไรสักอย่างนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
ประเทศไทยก็ไม่แตกต่างกับจากพม่าหรอกครับ
อ๋อ
ที่ก่อน ตอนองซานซูจีได้รับเลือกตั้ง
ค่ะ
มันล้มได้เฉยๆเองนะรัฐบาลทหารพม่า
ค่ะ
อันนี้เป็นคู่แฝดพม่าคือประเทศไทยถ้าทำอย่างนั้น
ค่ะ
คือต่างชาติเขารู้ ว่าคุณกำลังคิดอะไรทำอะไร
ค่ะ
ตอนนี้เขามาร่วม ตอนที่เราเลือกตั้งนะเหมือนกับเราเปิดโรงละครใหม่ เขาก็มาร่วมดูการแสดงคือการเลือกตั้ง
ค่ะ
พอเปิดฉากออกมา คุณยิ่งลักษณ์อะไรออกมาชนะเขาก็ปรบมือเขาเป็นพยานสักขีพยานในวันเปิดโรงละคร
ค่ะ
แต่หลังจากนั้น ผมเชื่อว่าพวกวายร้าย จะต้องออกมา <laughs> พวกวายร้ายออกมาอะไร
ค่ะ
ถ้าฝรั่งและชาวโลก ไม่ดูละครนี้วันไหน วายร้ายออกมา อันธพาลออกมาก่อกวน บนโรงละคร
ค่ะ
เนี่ย
แล้วการที่กกต.จะเตะถ่วงไปเนี่ย
อันนี้เด็กเด็กเกเรพวกนี้กำลังปาขวดน้ำพลาสติกอะไรขึ้นบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกระบวนการการทำลาย
พวกโจมตีนโยบายอะไรพวกนี้ก็เริ่มแล้ว
ค่ะค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการขัดขวางการเป็นประชาธิปไตย
ใช่ น่าเป็นขัดขวางเป็นประชาธิปไตยแต่ต่างชาติเขาก็รู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้
ของประเทศนี้แหละ ค่ะ แล้วจะไม่อายสายตาชาวโลกเลยหรือ
เขาก็เคยทำนี่
อ๋อ
ขนาดยึดสนามบินยังทำมาแล้วอ่ะแล้วมันจะอายทางโลกอะไรอีกอ่ะ
ค่ะ
แล้วเรียกยังบังอาจเรียกตัวเองผู้ก่อการดีกันนะ
อืม
ถ้าคนผู้ใหญ่ในประเทศนี้มาหนุนหลังทำได้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ยิงตายหมดแล้วอ่ะพวกยึดสนามบินยังก่อการร้ายสากลนะแต่นี่ทำได้และเป็นผู้ก่อการดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จบแล้วประเทศนี้
ค่ะ
คุณอะไรไม่กล้าทำอ่ะ
ค่ะ
คุณ ถ้าบ้านเป็นเรือนสูงอ่ะคุณถีบบันไดทิ้งอ่ะปิดสนามบินอ่ะถีบบันไดไม่ใครขึ้นบ้านเรือนคุณแล้ว
ค่ะ
มันก็จบแล้วประเทศนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ยัง
ไม่มีอะไรอาย
ก็ยังจะมีหลายๆกลุ่มหลายๆอะไรเนี่ยที่พยายามจะขัดขวาง
ไม่มันพวกนี้มันก็หน้าด้านอยู่แล้วมันไม่ยอมรับประชาชนก็ไม่ดูถูกประชาชน
ค่ะ
ดูถูกชาวบ้านตลอดกาลเลย
ค่ะ
ว่าชาวบ้านเลือกเนี่ยชาวบ้านโอ้เลือกไม่ได้พวกเขาเลือกได้
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านโอ้
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกกตก็ไม่ น่าจะประกาศ ในส่วนที่เหลือ
คือคนมันที่ดูถูกประชาชนของตัวเองมันก็ดูถูกประเทศชาติของตัวเอง
ค่ะ
มันดูถูกหมดละ ต่างชาติเขาพยายามเอาใจช่วยว่าจะเป็นประชาธิปไตยเขาสักที มึงขัดแย้งมา 4-5 ปีแล้ว ประเทศไทยเนี่ย ดูแล้วหายใจรวยรินเหลือเกิน
ค่ะ
ถ้า มา ตัดสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์
ก็
ประชาธิปไตย
ค่ะ
พูดว่ารถไฟกระบวนนี้ก็ ไม่ถึงสามเสนอีกแล้ว
ก็คิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะไปใน ขับเคลื่อนรถไฟขบวนประชาธิปไตยของอาจารย์ จะไม่ถึงสำเสนซะอีกแล้ว
เขากลัวครับ
ค่ะ
กลัวว่า คือ5 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยทำเนี่ยมันเป็น อภินิหาร เหลือเชื่อ
ค่ะ
30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย
ค่ะ
ถ้า พวกนี้ยอมรับความจริงการเปลี่ยนแปลงของโลก ก็ต้องเห็นว่า วันนี้ค่าแรงเราต้อง12 บาทในปี2516ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันไม่ได้โลกมันเปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า สิ่งที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ต้องทำได้
ค่ะ แล้วมีนโยบายของพรรคเพื่อไทย ข้อไหนไหมที่ว่าแบบมันท่าทางจะยากมาก
ทำได้ทุกข้อครับ
ทำได้ทุกข้อเลย
ทุกข้อ
ค่ะ
ถ้าเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางทำได้หมด
อืมอาจารย์มั่นใจมาก
มั่นใจมากเอาประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบนะ
ค่ะ
ระบอบประชาธิปไตย ประชาชน เป็นใหญ่ที่สุด เหมือนพระพุทธรูป
ค่ะ
ถ้ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ
ค่ะ
ในระบบประชาธิปไตยนะ
ค่ะ
ประชาชนคือพระพุทธ รัฐธรรมนูญก็คือพระธรรม
ค่ะ
สสก็คือพระสงฆ์นักการเมือง
อ๋อ
พรรคการเมืองก็คือวัด
อาจารย์เปรียบเทียบชัดเจนเลยค่ะ
หัวหน้าพรรคก็คือเจ้าอาวาส ชัดเจน
ค่ะ
เมื่อพี่น้องประชาชนชาว ผู้รักประชาธิปไตยทั่วประเทศนะไม่ว่าเสื้อแดงหรือเสื้ออะไรละ
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นเสื้อเหลือง
ค่ะ
ต้อง ติดตาม แล้วก็สรุป ศึกษา เราจะปล่อยให้พวกคนนอกอำนาจอธิปไตยมา ปล้น อำนาจอธิปไตยเหมือนอดีตมา60 กว่าปีนี้ไม่ได้เราต้องเอาคืนมาได้
ค่ะ ตอนนี้บทบาทประชาชนนะคะ ที่เกี่ยวกับ การเรียกร้องประชาธิปไตยนี่ เริ่มชัดเจนขึ้นมาก
มันไปไกลแล้วครับ
ค่ะ
ถึงขนาดจะตั้งหมู่บ้านประชาธิปไตยแล้วจบแล้ว
ค่ะ แต่โดยใช้สัญลักษณ์สีแดงเฉย
มันหมู่บ้านประชาธิปไตยมีชัยเหนือเผด็จการ
ๆ
ต่อไปขึ้นป้ายหมด
ค่ะ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ท่านอาจารย์สุจาก็เปรียบประชาชนเป็นพระพุทธซึ่ง เห็นชัดมากเลยค่ะสักครู่พบกันดีกว่าค่ะ